สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์วันที่ 24 สิงหาคม 66 เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้นำเชียร์ก็ได้รับสายจากอาจารย์พานทองเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นโทรมาแต่มื้อวานค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันฝนตก นำเชียร์ไปธุระบ่ได้อัดค่ะ เพิ่นว่าให้นำเชียร์อัดลงช่องนำเชียร์ นำเชียร์ว่าให้เก้ามาเชียร์อัดได้บ่ เพิ่นว่าให้นำเชียร์พะนะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นอยากปล่อยให้นำเชียร์ลง เพิ่นว่าเพิ่นมีทีเด็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้องลงให้ได้ ต้องลงให้ได้ โทรมาแต่ตี 5 ค่ะท่านผู้ชม ต้องลงให้ได้ ตัวเลขเพิ่นนี่สิเป็นตัวใดค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟัง นำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ที่เพิ่นโทรมาบอกแนวทางให้นำเชียร์ส่งต่อให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์เพิ่นกินบ่ได้นอนบ่หลับพุ้นล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นโทรหานำเชียร์ เมื่อคืนก็ฝนตกค่ะ เลยบ่ได้หลับค่ะ เพิ่นอยากให้ลงคักค่ะ ต้องปล่อยให้ได้ เป็นตัวใดไปฟังกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์นอนหลับบ่นี่
ฮะ
นอนหลับบ่ นำเชียร์บ่ได้รับโทรศัพท์
เอา บ่เป็นหยัง
ค่ะ เอา กินบ่ได้นอนบ่หลับ อยากปล่อยทีเด็ดแม่นบ่อาจารย์
อยากปล่อยทีเด็ด มันให้ตัวกลับ มันให้ตัวกลับไปนะ งวดที่แล้วนะ
เป็นหยังคือให้นำเชียร์ลง เน้นมากคักว่าต้องให้นำเชียร์ลง
โอ้ย อยากให้นำเชียร์ดังนะ
โอ้ย ค่ะท่านผู้ชม
อยากให้ดังตลอดเลย
ค่ะ เอา ว่าจังไดค่ะอาจารย์ งวดนี้บาดนี้
ให้เก้ามาเชียร์ไป ให้
น้องอู
ให้เก้ามาเชียร์ไปนั่น มันเป็น 706 แม่นบ่ บาดนี้
ค่ะ
ใส่นำเชียร์นั่น 607 ซั่นเด้
607 ค่ะ
ครับ
วิ่งตัวไหนอาจารย์
วิ่ง 0 ครับ
วิ่ง 0
0 หลัก
0 บน
0 หลัก 10 บน
0 หลัก 10 บน หลัก 10 บน <laughs> ค่ะ
จับคู่
607
607
ค่ะ 607 มีตัวใดอีกบ่อาจารย์
นี่
ค่ะ
ล่างเนี่ย
ล่างค่ะ
วิ่ง 5
วิ่ง 5
หลัก 10
ค่ะ หลัก 10 ค่ะ
52
52
ครับผม
คู่เดียวบ่อาจารย์
ฮะ
คู่เดียวบ่ค่ะ
คู่เดียวครับ
โอ้ บ่กันเลยบ่ค่ะอาจารย์
บ่กัน บ่เกินมันหรอก
โอ้ บ่กันบ่เกินค่ะ
ครับ ท่านผู้ชม ตัวนี้ละ
เออ ตัวนี้ค่ะ เพิ่นให้หลักพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ไป
เม็ดเดียว
หาลอตเตอรี่กำไว้จักสองสามงางเด้อ
โอ้ ค่ะ หาลอตเตอรี่ไว้จักสองสามงาง
เสียแน่ เสียอาจารย์แน่ งวดนี้เสียแน่
เอ้า ซื้อนำอาจารย์ทุกงวดเด้อาจารย์เดี๋ยวนี้
เสียคักๆ เลยงวดนี้
อาจารย์
ซื้อไว้จักสองสามงางพุ้นละ
โอ้ เอาค่ะ เลขเพิ่นมันบ่หลายคู่ค่ะ สิลองนำอยู่
สัญจรบ่เคยกลัวเด้องวดนี้ สัญจรบ่เคยกลัว
สัญจรไม่เคยกลัว
เออ ย่านแต่บ่มีสัญจร
โอ้ย ให้เข้าแน่เด้อ อาจารย์ หลายงวดแล้วดิ พี่น้องใส่แฮงดิ อาจารย์
ครับ
ให้เข้าคักๆ แน่ พี่น้องเพิ่นใส่แฮงแล้วกับนำเชียร์ อันมันหลายงวดแล้วค่ะอาจารย์
แม่นอยู่ มันได้แต่ตัวเดียว ตัวเดียว สองตัวเนาะ
แม่น ผู้เพิ่นทุนน้อยเพิ่นอันเฮ็ดนำบ่ได้เด้อาจารย์เนาะ
แม่นอีหลีแล้ว
ค่ะ เพิ่นต้องการสามตัวสองตัว เพิ่นบ่กลัวสัญจรค่ะท่านผู้ชม กลัวแต่บ่มีสัญจร ค่ะ
ครับ
โอ้
เอานำเชียร์ลงมื้อนี้เลยเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวอัดแล้วก็สิฟ้าวลงให้เลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ อันขายของแล้วล่ะบ่
ฮะ
ขายของแล้วล่ะบ่ค่ะ
บ่ทันแล้ว ให้เด็กน้อยขายเขามานอน
เขามานอนให้เด็กน้อยขายค่ะ
พักผ่อน
พักผ่อนมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม โอ้ย โทรหานำเชียร์แต่หมู่บ้านค่ะ จนเฒ่าปานนี้ ตะเหลือโตนเนาะ
โอ้ย ตาย ตาย
เอา บาดนี้ งวดนี้ ขอให้อาจารย์แตกสามตัว
ปังๆ เลยงวดนี้
ค่ะ เขา
ครับ
ภาคหลังมามันเข้าตะวิ่งเนาะอาจารย์
ทั้งวิ่ง ทั้งวิ่ง ทั้ง
สลับตำแหน่งแน่ค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดแน่ค่ะอาจารย์
เออ
ค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เอาอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ นี่นะ
ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้วิ่ง 0 หลัก 10 บนตัวเดียว จับคู่ 607 ค่ะ สำหรับล่างเพิ่นให้วิ่ง 5 หลัก 10 จับคู่ 52 ตรงๆ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขเพิ่นกะส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็มีแต่เขาวิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม มีแต่เขาวิ่งค่ะ เลขบ่หลายคู่ แต่ว่าพี่น้องก็ว่าเพิ่นปล่อยหลายคลิป แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม ปล่อยหลายคลิป แต่ว่าเพิ่นก็ปล่อยเทื่อละคู่ค่ะ พี่น้องก็สิว่าเพิ่นไปลอกไสมาอีกแล้วนำเชียร์ค่ะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นอยากปล่อยค่ะ เพิ่นอยากปล่อย เพิ่นโทรมาบอกค่ะ ก็จะมีเป็นแบบขำๆ ไปนำ คลายเครียดไปนำค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่าคอมเมนต์ว่าให้เพิ่นเด้อค่ะ เพราะว่านำเชียร์เอาเพิ่นมาลงนี่ ภาคหลังมานี่พี่น้องก็จะคอมเมนต์ว่าให้เพิ่นเนาะค่ะ นำเชียร์ก็เลยให้เก้ามาเชียร์ลงค่ะท่านผู้ชม บาดนี้เพิ่นก็บอกให้นำเชียร์ลงให้ค่ะท่านผู้ชม คืออยู่ในคลิปนั่นล่ะเพิ่นบอกค่ะ เพิ่นอยากให้นำเชียร์ลงให้ค่ะ บางเทื่อนำเชียร์ลงจั่งซี้ค่ะ พี่น้องก็คอมเมนต์แบบนานาจิตตัง นำเชียร์ก็เหลือตนอาจารย์หรือว่าเซียนเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เหลือตนอาจารย์เซียน ไปลอกมาจั่งซั้นจั่งซี้ค่ะ ที่อาจารย์หรือว่าเซียนที่เพิ่นโดนเอฟซีว่าให้ นำเชียร์ก็บ่อยากเอามาลงค่ะ นำเชียร์ก็บ่อยากเอามาลง เหลือตน เหลือตนอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ บางท่านก็คอมเมนต์นี่ว่าสุดยอดค่ะท่านผู้ชม สุดยอดหยังติ ว่าให้ค่ะ พี่น้อง ตัวเลขถึงเพิ่นปล่อยหลายอัน หลายคลิป เพิ่นก็มีตัวเดียว บางสำนักเพิ่นปล่อยคลิปเดียว เพิ่นก็มีเป็นซาวพุ้นเด้ค่ะท่านผู้ชม เป็นสิบเป็นซาวค่ะ ค่ะ ก็เข้าใจพี่น้องอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ก็เป็นกลางเนาะค่ะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงไป คือพี่ประกายว่านะคะท่านผู้ชม คือพ่อเจริญศิลป์ว่าค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากแบ่งปันค่ะ บางหม่องบางทีมันก็ชนกันจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ คือจั่งอาจารย์ทุกท่านล่ะค่ะ เพิ่นว่าตัวเลขมี 10 ตัว พี่น้องก็รู้ค่ะ ค่ะ มันมีสิทธิ์ที่จะตรงกันค่ะ มีสิทธิ์ที่จะตรงกันนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม มันจะค่อยสิให้พี่น้องเชื่อมั่นได้ว่า โอ้ เลขบ่องหั้นบ่องนี้มาตรงกัน ตัวนี้ละค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็ให้ระมัดระวังแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ย้านเลขล็อกค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ